ใครโทรศัพท์มาวะ
โอ
<laughs> โอ้ไม่ได้เปิดเลย
้
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTA iv หรือ GTA 4 นั่นเองนะครับผม
อุ้ย
เฮ้ยเกมใหม่ว่ะลูกพี่
เอ้ยเอาว่ะ เอ้ยใหม่ว่ะเอ้ย
หลังจากที่ผมโพสต์ถามในชุมชนนะว่าแบบ
อ่า
อยากเห็นพวกเราเล่นเกมอะไรระหว่าง GTA 4 กับ GTA 5 นะ
ผมก็ตอบด้วยผมขอ GTA 10ไงผมตอบด้วย
อ่ะ ไม่มี
อ๋อไม่มี
<laughs> มาจากไหน
อ๋อไม่มีโอเค
น้องๆบอกว่าอยากเห็นพวกเราเล่น GTA 4อ่ะเนาะโอ้นี่มาเล่นแล้วนะครับผม
เอ้ย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นตัวละครเดียวนะลูกพี่นะ
อ้าวแล้วทำไมไม่เล่นสองคนเหมือนที่เคยเล่นน่ะ
ก็ถ้าผมเล่นตัวละคร2ตัวละครได้ผมคงไม่มาเล่นคนเดียวหรอกนะไอ้ควาย
เอาด่ากูเฉยสัตว์เอ้ยกูผิดอะไรอ่ะกูแค่ถามอ่ะ
เอาก็มันเล่นไม่ได้อะ <laughs> ถ้าเล่นได้ก็คงไม่มาเล่นตัวเดียวหรอก
เอาเหรอโอเค นี่
โอเค
เฮ้ย
ก็หลักๆก็จะคุม2คนนะครับผมไม่ได้แบบว่าแยกส่วนหัวกับส่วนตัวนะก็คือแบบลูกพี่สามารถคุมอะไร
แย่งกันคุมเลยนี่
คุมได้เลย รู้สึก fresh รู้สึก fresh เฟรชชี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงคนไทยด้วยเมื่อกี้เดี๋ยว
เฮ้ย วะ ใช่ป่าวะ
ฝรั่งบ้า
เอ้ยกูหูกูไม่ได้ฝาดแน่เลยกูหูกูไม่ได้ฝาด
ไม่ได้ฝาดไม่ได้ฝาด
เออเดี๋ยวกูขอไปดูใน
ภาคไทยของแท้
footage ด้วย <laughs> กูว่ากูไม่ได้ฝาดนะ
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย
นี่ GTA ภาค
คิดถึง
4
โคตรคิดถึงเลยว่ะ
เคยเล่นเหรอ
ไม่เคย
เอาพูดทำไม
<laughs> ก็เคยดีโอ้อะไรวะ
<laughs> พูดทำไม
ถ้าไม่เคยกูจะพูดทำไมแล้วกูเคยเล่นดี
ก็นั่นแหละพูดทำไม <laughs> ขับรถดิลูกพี่
นี่
ขับได้ไหม
นี่กูเบรก <laughs> กูเบรกกูเบรก นี่กูเบรก
ไหนเบรกดิ
นี่เบรกนี่
เอ้ยเอากูไป
นี่เบรกไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เอาลูกพี่เบรกเอากูไป
ไม่ต้องไป
<laughs> ไม่ได้ไปหรอกวันเนี้ย
ไม่ต้องไปนี่กูเบรกเลยไม่ต้องไป
เอ้ยไปดิ
ไม่ต้องไป
โอ้โหดู
เอาดีเอาดีไม่ต้องไปไม่ต้องเล่น
เอ้ย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ปล่อยเบรก
ไม่ต้อง
ปล่อยเบรกทำภารกิจก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ลูกพี่เลี้ยวดีกว่าลูกพี่เลี้ยว ลืมเบรก
นี่กูดิฟ
ลืม
อ๋อ
ไป
ใครจะเบรกเนี่ยใครจะเบรกเนี่ย
ใครก็ได้ช่างมัน
โอเค
ถ้าอยากเบรกก็เบรกเลย โอ้ขนาด
นี่
<laughs>
โอ้ยโทษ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 
นี่ชนเลยชนเลยชนเลย
โอ้ยแท็กซี่เราไปดิกูจะเลี้ยวเนี่ย
แล้วจะหมุนไปไหนอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> กูจะนี่ไง โอ้ไม่ดูทางอะไรผมช่ำช้องอ่ะ
หลอนหลอนหลอน
เฮ้ยภาพก็สวยเลย
นั่น
อะไรอ่ะ
ใครเลี้ยวใครเลี้ยว
ใครเร็วใครเร็วยอมรับมา
ใครเลี้ยวใครเลี้ยว
ยอมรับมาเฮ้ยเบรกดิจะเลี้ยวเนี่ย
ใครเลี้ยววะ โอ
โอ้ดูดิ้ไปหน้าไปเดินกัน
ไฟหน้าไปหมดแล้วเลี้ยวดิ
ไปหน้าไปแล้วนี่ไปข้างเลยเอาเดี๋ยวดิไปข้างเลย
เลี้ยวดี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เบรกก่อนเดี๋ยวเบรกเบรกถอยถอย
ไป เลยเลยเบรกเบรกเบรก
ไม่ใช่
เดี๋ยวดิ เบรกนี่
เออ
โอ้โหมึงจอดดีๆไม่ได้จอดขวางทางเฉยเลย
ทำให้มันเป็นมืออาชีพหน่อยดี อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าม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 
เฮ้ย อยากไม่อะไรมากูจะดูหน่อยไม่ได้ไอ้สัสนี่
ไอ้ ไปหนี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 
นี่โอ้ยมีทุกมุมเลย
เออ เออโอ้โห
มีทุก มีทุกมุมเลย
โอ้มีทุกมุมโอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ
โอ้โห โนแมน
มันสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะลูกพี่แบบปากกัวปากัวเกมเนี้ยเดี๋ยวดู
อะไร ปลากลัว
นี่
เฮ้ย
ภาคอื่นไม่มีนะเป็นไง
เฮ้ย
โคตรดี
ดีนะปลากลัวถ้าปลากูนี่หัวกูแตกเลยนะ
อ้าวไม่ใช่
เอามันจะ
โอ้ภาพสวยอ่ะ
กูจะไปกินกู ไปซื้อเบอร์เกอร์หน่อย
มันบอกให้ไปหาตัว
นี่ก็
R โรแมน แล้วจะมาซื้ออะไรเนี่ยฮอทดอกเหรอ
ฮอทดอกไง
ไปไปไป
โอเค
เบรกเลี้ยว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  คนแหละโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยรถติด
เอา
เฮ้ยไถ
เอ้ยอย่าลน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 
โอ้เกือบแล้ว
โอ้พังเลยโอ้ย
ระเบิดไหมเนี่ยนี่ไงโอ้โห คันเบย์ว่ะ
หารถคันอื่นหารถคันอื่น
เราขอยืมรถไปใช้
โอ้ยลูกพี่อะไรเนี่ย
ราชการ
ทำอะไร
กูจะบอกว่ากูจะขอยืมรถไปใช้ในราชการหน่อยกูชนปังแตกเลย
อะไรวะ
หลุดออกจากรถเลยไอ้สัตว์เนี่ย
ขับดีๆโอ้เด้ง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 
โอ้ย
ขับไปทางนู้นไม่ใช่ทางนี้
อันนี้เหรอ
ตัว R ตัว
นี่ไหม
R ซ้ายไปไหน
ตัว R R อยู่ไหนวะ
โอ้
โอ้ย โอ้อะไรกันวะเนี่ยเอ้ย กูลองเอากันใหม่ก็ได้วะไอ้สัตว์เอ้ย
กูมาก่อนกูมาก่อนอันดับแรก กูมาก่อนนี่ไง
มันอยู่ไกลนะแต่กูไปใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะถึง
เอาจริงนะผมไม่เคยเล่นภารกิจอีกเกมนี้หรอกนะ จะเรียกว่า first play เลยก็ได้จริง
โอ้ยผมเคยเล่นนะแต่เล่นไม่จบอ่ะผมเล่นไม่จบ
ผมไม่เคยเล่น ไม่ผมเล่นแต่แบบเข้ามาแล้ว ก็ตาย <laughs> ก็โดนตำรวจฆ่าไม่ก็โดนจับอะพอดีว่าไปกวนชาวบ้านเขาเยอะไง
เอา โอ้
อ่ะไปเฮ้ย detail แม่งดีนะมีการหายใจแบบมีควันด้วย
เออ ใช่
ใครขับล่ะทีเนี้ย
หรือมันดูดบ้องวะไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโอเค
ใครขับใครขับ ใครขับใครขับ
ขึ้นดี
ไม่ใครขับลูกพี่หรือผม
ผมเองไป โอ้ย
<laughs> ยังไม่ไปไหนเลย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ดีๆ ดีๆดิ
โอ้
นี่ชนคนไปเลยชนคนไปเลย
โอ้ย โทษเพื่อนกาแฟมันปิวเลยเมื่อกี้
เออ
ดีๆนะเนี่ย
เกมนี้ขับยากนะรถอ่ะรถสมจริง
เออ
บอกเลย
จริงเกิน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
นี่เป็นไง ดีก็ได้ทำดีก็ได้เนี่ย
ซ้าย เนี่ยชนเลยเออ
โอ้ย เอ้ย
ชนไปชนได้หมด
นี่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 ทำดีก็ทำได้เว้ย
กวาดเรียบกวาดเรียบ
เฮ้ยตัวเพื่อนรถมันแรงเพื่อนโทษโทษโทษ
โอ้เบรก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  โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโทษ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 
เละไอสัตว์เละ
ไหนวะไหนวะโอ้นี่นี่นี่
ทางนี้
เออ
เอาถอย
อ๋อถอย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 
ไม่ต่างกับ GTA แซ
<laughs> เหมือนกันเลยจริงเหรอ แล้วไงต่อ
โอเคแล้วก็ไงต่อรออ๋อมันบอกให้รอโอเคซ่อมรถก่อนยังไงไหนๆก็ไหนๆละ
รอ โอเคโอเค เออใช่ใช่ใช่
อ่ะโทร เกมนี้เล่นยากพอตัวนะ
ใช่เฮ้ยแต่มันไม่ยากไม่เกินความสามารถเราหรอ
เหรอ
เราใช่เรามันหลอดตันแล้วไง
ไปไหน
<laughs> จริงเปิดประตู
ไป อ๋อ
<laughs> เปิดประตูให้เขาขึ้นนะเมื่อกี้
เดี๋ยว ใครกดวะ
กูเห็นภาพเลยเหมือนที่กูเคยโดนอ่ะ <laughs> บอกให้กูขึ้นแต่เสียงที่กู
โอ้ โรแมนอยู่ไหนอะนั่นไงนะเฮ้ยอย่ามายุ่งโรแมนกู
อ๋อไม่ใช่ต้อง
ไปโรแมนขึ้นรถ
ขึ้นเร็ว
ขึ้นดีเอา
เร็วอะไรวะ
มันไม่ขึ้นรถว่ะ เฮ้ยบั๊กปะเนี่ย ไม่ได้ละ เดี๋ยวเออ
นี่
หลบไป
เอาดิ
เร็วเร็วเร็วไปเลี้ยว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 ไม่ใช่ตำรวจ
โอ้ยตำรวจ ตำรวจ กูมองไม่เห็น เราแม่ช่วยกูอีกรอบด้วย
โอ้หนีเลยหนีเลย
เราแม่ช่วยกูอีกรอบด้วยโอ้ย
หนีเลยโอ้โห ไปไหนนะ
โอ้ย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  เออ เรามาช่วยกูหน่อย
ลงมา
ออกไม่ได้เดี๋ยว ไอสัตว์เอ้ย
ลงออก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 
ลงออกเร็ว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 
โอเคกระโดด
เร็ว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 
อุ้ยปลากลัวโอ้กระโดดกระตกกระดกอะไรเหี้ยอะไร
เออ อะไรเรา
กระโดดกระโดดเท่
เอ้ยแกแล้ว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 
สาวน้อยยืมรถหน่อย
ไปเจ๊ผมไป
หลบไปเจ๊เอ้ยเอ้ยเท่เฮ้ย
นี่เป็นไงเอ้ยเอาดิ
เฮ้ย เอ้ยเมื่อกี้ใครขับวะ
เอ้ยผมเองไง
เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมถอยหลังอะใช่ไหม
เออผมกดหมุนไง
ใจตรงกันเหรอ
เออ
เอ้ยเกิน
เอ้ย
ซ้ายซ้าย ท่านผู้ชมจะเห็นนะข้างซ้ายมันจะปุ่มปุ่มปุ่มมันจะเปลี่ยน <laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ทดสอบเสาไฟเฉยๆสอบเฉย
โอเคซ้ายโอเคตรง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 
ๆไอ้เหี้ย กูก็ขับดีๆแล้วนะทำไมเป็นอย่างนี้วะ
บอกแล้วรถผสมจริงทำไมไม่ขับให้มันดีๆ
โทษเพื่อน
พังหมดแล้ว
วงเลี้ยวอย่างกว้าง
เอาอะไรเอาอะไรฉันกำลังปะ
เราลอยไปเลยไปเลยไป
เนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยอยู่เฉย ได้แล้วเดี๋ยวเบรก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 โอเค
เออ
เดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอ๋อมันขึ้นมาแล้วนี่มันขึ้นมาแล้วนี่
เอ้ยเฉยเฉย ใช่มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วใช่ใช่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เร็ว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 
ยัง
โอ้ย ยังอยู่
เออยังอยู่ ใครมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ
จะเบรกหรือจะไปกันแน่เนี่ย
ใครมัน เอ้ยไปขวาขวา
เอ้ยไปสายการสะบัดดิ นี่ไงไฟมาแล้ว
เออซ่อมละซ่อมแบบรวดเร็วทันใจ
เอออ๋ออีกแล้วอีกแล้ว
skip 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 รถมันถอยหลังอ่ะ
เออผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่านยัง ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วโอ้ทำไมไม่ขึ้นเสียงสวรรค์เลยอ่ะ
เอาเกมนี้มันไม่มีนี่ มันก็เหมือน GTA 5 ที่มันไม่มี
โอ้ ก็จบ quest ได้นี่ใช่ไหม
จบแล้วเนี่ยหมดแล้ว
เออเออ
สองสาว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวกูได้เหยื่อละกูได้เหยื่อละกูไปเลยกูได้เหยื่อแล้ว
เออ
กูพาหมกเข้าป่าเลยเอาดิ
เอาซอกตึกซอกตึกซอกตึก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอบคุณขอบคุณ
thanks thanks
อ๋อชื่อมิเชลกับใครนะอีกคนนึง มองไม่ทัน
ไม่รู้ดูไม่ทัน
หมดแล้วล่ะหมดแล้วโอ
เรียบร้อยโอ้ยเรามันกดไลค์ด้วย
้ โรแมนต์กดไลค์
เออมันกดไลค์ให้เราด้วย
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์
โอเคน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอพี่ด้วยนะครับผมนี่โยงได้ไงวะเนี่ย
อ่านี่กูขายเลย
<laughs> โยงได้ไง
เอาดิเอาดิ
อุ้ยเครื่องบินเอาผมไม่ได้ทำอะไรนะเอาทำอะไรเนี่ย เอาประตูหาย
โอ้ประตู ไปหมดแล้ว
ประตูหายเฮ้ยแล้วพี่ขับรถอะไรของพี่เนี่ยฮะโอ้กูซ่อมเลยซ่อมเลยเดี๋ยวภารกิจไม่ผ่าน
ประตู เออ ขับอยู่อันนี้ เฮ้ย ของฟรีนี่หว่า
ไม่อย่าเบิกเยอะเดี๋ยวเบิกไม่ทัน
โอ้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 
เบิกค่าซ่อมอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยกูก็ไม่ได้กดอะไรเนี่ย <laughs> กูต้องช่วยใช่ไหมกูต้องช่วยเออกูต้องช่วยแหละแต่ว่า
เดี๋ยวไม่ต้องช่วยต้องช่วย ไม่ต้องช่วยต้องช่วยกูทำเอง ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ไอ้ตำรวจมาตำรวจอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผม
อย่ายุ่งนี่มันคือสวิงของผมหลบไปคุณตำรวจ
เออเอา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 
เอา โอ้ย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 
โอ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
เออ ตาย
ตายเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยตายอย่างฮาตายแล้วศพเด้ง
เออ
ไปกับพี่ไหมน้อง
ใช่ไปไหม
มองหน้ามองหน้า เอาไง
ไปไหมไปไหม
เอาไงอะเราอะ
เอา โอ้ไม่แมนเลย นายมันไม่แมนเลยนี่ไม่แมนเลย
ต่อยเลย
เออนายไม่แมนเลยนี่ต่อยท้องนี่ต่อย
โอ้ทำลายเจ้าหน้าที่ทำลายเจ้าหน้าที่ว่ะโอ้แย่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 
เออ เออ เอา
เอามีคนช่วยมีคนช่วยโอ้ช่วย
เราผู้ชายเหรอเอาฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
ช่วยช่วย
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
เฮ้ยมีคนจะไปแจ้งลูกพี่มีคนจะไปแจ้งเร็วเร็วเร็ว
แจ้ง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 อะไรแจ้งอะไร
โดดดิโดดโดดไปทางโน้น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 
แจ้งเหรอแจ้งเหรอ แจ้งเหรอไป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 
กระโดดถีบขาคู่ขาคู่ขาคู่มีไหมไม่มีผลักแม่งเลยนี่
ดูทีมกันคู่ ผลักแม่งเลย นี่นี่
นี่แน่
เออ
นี่แน่
ต่อย
จ้วงตูดเลย
เฮ้ยพลเมืองดีมาวะเฮ้ยเฮ้ยพลเมืองดี
เอ้ยวงหมดเลย เอาหัวโขกหัวโขกข้างหลังข้างหลังสักคนหนึ่งลูกพี่สักคนหนึ่ง
โอ้ยเล็งหน่อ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 ยเล็งให้ผมหน่อย
กดโอ้โหโอ้โห
โอ้ยกาดยังไงวะกาดยังไงวะ
จะได้ต่อยไหมเนี่ยวันนี้ เอ้ยมันใส่หมวกได้ด้วยลองอยู่เฉยๆดิใส่หมวกดิต้องลงก่อนไหม
กดอะไรใส่
ลงก่อน แล้วก็วิ่งตาม รอใส่หมวกก่อนนี่ไงเฮ้ยเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ มาควักมาจากไหนวะมันควักมาจากเป้ากางเกงเหรอ
น่าจะ
โอ้โห
เอ้ยหนุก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 ภาคนี้หนุกอยู่
ทำไม เฮ้ยเราคลิปแรกไงเราทำให้คุ้นก่อนไงเดี๋ยวเราก็คุ้นเอง เนี่ย <laughs> กูว่าอีกเดือนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูจะคุ้นไอ้สัตว์เอ้ย โอเค
เฮ้ย
ตัวเอป่ะตัวเอ็มตัวเอ็มป่ะ
มิเชล ไปไปไป
เชียว
เฮ้ยมาไงเนี่ยอ๋อ
โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย
ปิวเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ตำรวจตั้งด่านไม่ใช่เหรอ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะตำรวจตั้งด่านอะไร
เอาเฮ้ยตั้งด่านแม่ข้ามเมืองหรือเปล่า เอาดาวขึ้นดาวขึ้นโอ้ยโอ้ย
นี่ไง ดาวขึ้นแล้วดาวขึ้นแล้วไปรออะไรแล้ว
โอ้ย
เอ้ยดิบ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 โอ้ย
เฮ้ยดิบโอ้ยดิบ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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
อย่างควายเลย
โอ้ยสัตว์เอ้
เล่นยังไงเนี่ย
ยโอเค เดี๋ยว เชี่ยกูไม่ได้ขับนะกูไม่ได้ขับนะกูไม่ได้ขับนะ กูไม่ได้ขับนะ
ผมเนี่ยแหละขับเอง
โอเค
ก็ช่วยกันขับไงช่วยกันเล่นมันจะได้ผ่านง่ายๆเล่นคนเดียวมันผ่านยาก
เออ กูว่ายิ่งช่วยนี่แหละยิ่งไม่ผ่าน เฮ้ยลงไงเนี่ยสูงเนี่ย
เอา
เฮ้ยแต่เควอยู่ข้างหน้านี้เอง
ควายสองตัวมาเล่นนี่แบบ
นี่
ไม่ใช่แล้ว เลี้ยวดีๆ
เฮ้ย นี่ไงนี่ดี
เอ้ยพาสาวซ้อนมอไซค์ได้วะ เมื่อกี้เห็นแบบๆไม่ผมจะซ้อนมอไซค์
เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห
โอ้สาวบอกโอ้กูลงเลย
ใส่สปอร์ตดิ ทำไมนะสปอร์ตในนี้เนี่ย
เนี่ยอุ้ย
ขึ้นมาเฮ้ย
อุ้ยเท่
เว้ยหมวกสีชมพู
โอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
อีเราบอกแล้ว
เฮ้ย
มีสาวซ้อน
<laughs> ไม่หมวกไม่ช่วยอะไรนะ
สาวร่วงเลย เอาพังเลย
เอาพังพังไว้พังดูรถเนี่ย ยับเยิน
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ GTA ภาคที่ 4อ๋อเป็นไงสนุกกันไหมครับ
เฮ้ย ก็
น้องๆ
ได้อยู่แน่
ฮ่าฮ่าถามน้องๆ
เอาก่อนแล้วมาถามกูจบแล้ว ก็สนุกนะ
อย่างน้อยก็แตกต่างจาก GTA San Andreas นะครับผม ที่เราเล่นกันทุกวัน
ใช่ใช่รู้สึกแบบคิดถึงไงคิดถึง วันเก่า
ส่วนใครที่แบบว่าอยากให้พวกพี่ลงมอด เป็นตัวละครอื่นหรือว่า เล่นเป็นรับบทเป็นโรแมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่มาเล่นให้ดูนะครับพี่จะไม่ได้เล่นภารกิจแบบ
ๆเออ
เขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อเรื่องอะ
แบบแบบเรื่องๆนะเออ
ไม่ได้เล่นแบบคนอื่นนะครับผมก็จะเล่นแบบ
เราก็ทำตามแบบซีแซนน่ะว่าน้องๆ request อะไรมาเราก็ทำเช่นแบบ mod แบบตัวละครแบบเออมาเวล
ใช่สุ่ม
DC อะไรเงี้ยเออขอมาเลยเดี๋ยวทำให้ทุกอย่างเลยแหละ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือเล่นตัวละครเดียวคือได้ทุกมอดเลยนะครับผมเป็นไง
แต่ เออก็ดีนะ
มันจะไม่มีพันธะที่แบบว่าติดนู่นติดนี่นะครับผม เล่นมอดได้ทุกมอดเลย
เออ
ส่วนใครที่ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคก็อย่าลืมร่วมสนุกกันนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมเดี๋ยว
เยอะๆเลย
แล้วพวกพี่ก็จะรอนะครับโอเคแล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับผมแล้วเจอกันแล้วเราจะจบกันแบบอย่างนี้นานๆๆๆเฮ้ย
โอเค นี่จบงี้ <laughs> จบงี้ไง
ร้องด้วย
จบงี้ไง
นิโคร้องเลย
นี่ จบงี้ไง เออ
<laughs>
นี่ไง นี่จบของจริงไงสัตว์เอ้ย
ตาย